นี่เรามาเก็บเองนะไม่คิดค่าแรงก็ดีแล้ว250 บาทอะ ไปที่บ้านมันเก็บให้เรียบร้อยมันบอกเอาไปเลยก็ไปเป็นตะกร้า
ลูกใหญ่ๆงั้นเลยเนี่ย แต่สูงอ่ะ
เฮียเฮียเตี้ยเตี้ยไม่สนใจเลย
มันสวยเนี่ยพวกนี้สูง สวยๆอยู่สูงๆหมดเลยอ่ะ
เตี้ยเตี้ยไม่สนใจเลย อ้าวกินเงาะกินเงาะ
เนี่ยอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เป็นไร ทนายก็มีแล้วก็ฟ้องร้องแล้ว <laughs> ทนายก็มี อาจีนทนายก็มีแล้วเก็บได้เต็มที่เลย
อ่ะเฮียเอาไหม
เด็ดไม่ถึงหรอก
รู้จักอัยการนะไม่เป็นไร ไม่ใช่อัยการอ่ะผู้พิพากษา
ใคร
เจ้าของที่พักไง ผู้พิพากษาเก่าเกษียณแล้วอ่ะ
อ๋อ ที่เมื่อวานไปพักนั่นเหรอ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
ยิ่งอะไรเจริญยิ่ง อะไรยิ่งอะไรไม่รู้ยิ่งอะไรไม่รู้เขาชื่อยิ่งอะไรไม่รู้ เหรอ ไปหาที่เตี้ยสิเราเอาสูงสูงทำไมวะ
เอาแถมมังคุดได้ลูกหนึ่ง เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ก็ดำปีแล้ว
ต้นนั้นอร่อยต้นนี้